สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ อ้อนะคะ ก็มาทักทายนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะทำตุ๊กตาให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ อัดวิดีโอเนาะก็ไม่ได้ค่อยได้เอาวิดีโอลงนะคะ อันนี้ตัวม้าลายตัวเล็กนะคะเพิ่งทำเสร็จได้วันสองวันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ถ้าชอบชอบม้าลายหน้าตาอย่างนี้ก็ทักมาได้นะคะ แต่วันนี้อ้อจะพาทำอะไรคะยีราฟนะคะยีราฟตัวใหญ่ ตัวก็ใหญ่ระดับหนึ่งนะคะ ไซส์นี้ณตอนนี้นะคะ ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะอ้อจะทำขายนะคะไอตัวนี้ก็คือประกอบเสร็จเมื่อวานนะ แต่วันนี้สิ่งที่จะมาทำเพิ่มเติมให้ดูในวิดีโอก็คือ เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะ ก่อนที่จะได้ต่อขาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคนเคยดูวิดีโออ้อก็คงจะรู้นะคะว่า เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษลังเนาะ กระดาษลังม้วนๆนะคะ แล้วก็ต่อขา เมื่อวานก็ม้วนก็รู้สึกปวดมือเลยนะคะ ทีนี้ ตอนประกอบแล้วใช่ไหมอ้อก็ประกอบนี่ค่ะ ใส่หูนะคะ แล้วแต่นะคะว่าดีไซน์ของแต่ละคนชอบ ยีราฟหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าอ้อชอบตัวเองเนี่ยชอบยีราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ้อก็จะทำอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ต้องแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับการตั้งโชว์นะคะ แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับการไปนั่งทับหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต้องบอกไปก่อน แต่ถ้าใครอยากแบบใช้สำหรับที่นั่งก็ต้องทำให้มันหนาแน่นมากกว่านี้นะคะ อันนี้คือช่วงประกอบ นี่นะคะ แล้วแต่นะคะว่าอยากจะประกอบยังไงนะ ยีราฟตัวนี้จะได้ไปอยู่ที่ไหนคะ จะได้ไปอยู่ในโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Smart Teach นะคะ ที่บิ๊กซีสุพรรณบุรีนะคะ ถ้ามีใครมีโอกาส ไปแวะเวียนที่นั่นก็อาจจะเห็นยีราฟตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะเอาไปแทนตัวเดิมนะ นี่คืออ้อก็จะเจาะตรงนี้นะคะ สิ่งที่ใช้เจาะก็คือเอาใช้กรรไกรอันนี้นะ เจาะ เจาะตรงนี้นะคะ นี่เจาะนะคะ เจาะอย่างนี้ นี่ ใช้กาวแป้งเปียกนะคะ นี่มันก็ใช้ทำกาวแป้งเปียกอีก นี่ อยู่ที่เรานะคะว่าชอบคอยาวหรือคอสั้นยังไงนะคะอ้อก็ชอบคอประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประกอบให้มันดูแข็งแรงดูแน่นหนานะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะ ก็เหมาะสำหรับการอยู่บ้านนะคะบางที ยุคโควิดใช่ไหมมันต้องอยู่บ้านหรือกักตัวนะคะ ลอง เพื่อนๆนะคะ ลองหาอะไรทำก็ก็ดีเหมือนกันนะคะรีแลกซ์นะ เผื่อทำแล้วก็โพสต์ขายก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ ว่า มันอยู่ที่ไอเดียแต่ละคนนะคะ ว่าถนัดในด้านใด สำหรับตัวอ้อเองก็ บางตัวที่ลูกค้าสั่งถ้าไม่ถนัดอ้อก็จะไม่ทำนะ ว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดมันจะทำให้เรา เสียเวลานานมากนะ ตัวนี้ก็ปิดอ้อก็จะไม่ทำนะคะ บางครั้งทำไม่ได้นะ เพราะอย่างที่รู้อยู่ว่าอ้อเป็นอะไรเป็นช่างทำผมนะคะ ก็จะใช้ช่วงเวลาที่แบบบางช่วงที่ไม่มีลูกค้าอ้อก็จะทำตุ๊กตาขายนะคะ แล้วก็บางทีก็ให้เป็นของขวัญ เพื่อนๆบ้างนะคะ แบบวันเกิดเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้อะไรอ้อก็ให้ตุ๊กตาที่ตัวเองทำนี่แหละให้นะคะเหมือนเมื่อเช้าก็ให้น้องคนหนึ่ง อ้อเอาปลาดีโมสีฟ้าให้เขาให้ Happy Birthday เขานะคะ อ้อก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางท่านที่สั่งมาแล้วเป็นลายที่อ้อไม่ถนัดนะ อ้อก็ทำไม่ได้ทำนะคะ บางทีไม่ถนัดนะคะต้องบอกตรงๆนะคะ ว่าอ้อเป็นช่างทำผมเนาะ แล้วก็จะทำ สิ่งที่ชอบทำยีราฟก็คือมันสวยมันน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ การมีวิสัยทัศน์ การมองการไกลนะคะ อ้อก็เลยเลือกทำยีราฟนะ แล้วเป็น ตัวที่ ขายดีนะคะ ขายหมดตลอดเลยนะ งานที่นี้ที่จริงเขาสั่งตั้งแต่ เดือนเมษานะคะ อ้อเพิ่งมาทำมิถุนาพอดีติดงานนะคะ ตรงที่เป็นรูตรงนี้อ้อก็ปิด นะคะ ที่จริงต้องปิดต้องแปะให้หนาแน่นมากกว่านี้นะคะ แต่ว่านี่ก็คือ เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาอัดวิดีโอให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ